โครงการในพระราชดำริแก้มลิง ความสุขพระราชทานเพื่อความยั่งยืนของคนไทย โครงการแก้มลิงจากพฤติกรรมเก็บอาหารไว้ที่แก้มของลิง สู่โครงการพระราชดำริแก้มลิง เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับคนกรุงเทพ ย้อนไปเมื่อปี 2538 เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำท่วมหนักในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สาเหตุเพราะว่าพื้นที่ป่าลดลง ไม่มีพื้นที่ดูดซับน้ำจากภูเขา เมื่อน้ำมาถึงชุมชนเร็ว แต่กลับมีสิ่งปลูกสร้างขวางทาง น้ำในเขตเมืองทำให้น้ำระบายสู่ทะเลช้าลง ทำให้น้ำเอ่อท่วมหนักสร้างความลำบากให้แก่ประชาชน และทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อน จึงมีพระราชดำริสร้างโครงการแก้มลิง ในปี 2538 ครั้งนั้นทรงมีพระกระแสพระราชดำรัส ว่าลิงโดยทั่วไป ถ้าเราส่งกล้วยให้ลิงกิน ลิงก็จะรีบปอกเปลือก เอาเข้าปากแล้วเคี้ยวๆ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่แก้ม จะกินกล้วยเข้าไปไว้ที่กระพุ้งแก้มได้เกือบทั้งหวี แล้วนำออกมาเคี้ยว และกลืนกินเข้าไปภายหลัง ทรงเปรียบให้เห็นภาพที่ชัดเจนเข้าใจง่าย พระองค์ทรงเปรียบให้กล้วยก็คือปริมาณน้ำ ส่วนแก้มลิงคือกักเก็บน้ำในช่วงเวลาฝนตก หลักการอันพระปรีชาของพระองค์ คือสร้างคลองพักน้ำ เอาไว้รองรับน้ำในเวลาฝนตก
โครงการแก้มลิงในพระราชดำริ ซึ่งพฤติกรรมของลิงนั้น จะเก็บกล้วยที่กินไว้ข้างแก้ม แล้วค่อยนำออกมาเคี้ยวเพื่อกลืนกินในภายหลัง ซึ่งโครงการแก้มลิงนี้จะช่วยจัดเก็บน้ำตามจุดต่างๆ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม จึงค่อยระบายลงในคูคลอง ทำให้สามารถลดปัญหาน้ำท่วมได้ นับเป็นอีกหนึ่งพระอัจฉริยภาพที่ทรงทุ่มเทเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพสกนิกรไทย และต้องจารึกไว้ในหทัยสยาม